ครั้งหนึ่งยังมีชายคนหนึ่งยากจนข้นแค้น แม้แต่ลูกชายเพียงคนเดียวก็ไม่อาจเลี้ยงดูต่อไปได้ ลูกชายเห็นดังนั้นจึงได้บอกกับพ่อว่า พ่อจ๋าเรากำลังยากจนข้นแค้นยิ่งนัก ขืนลูกอยู่กับพ่อต่อไปก็จะเป็นภาระแก่พ่อเปล่าๆ เพราะฉะนั้น ลูกไปเสียดีกว่า ดูซิว่า ลูกจะหาเลี้ยงตัวเองได้ไหม ผู้เป็นพ่อจำต้องปล่อยให้ลูกชายไป พร้อมกับให้ศีลให้พร ขณะเดียวกัน ในเวลานั้นกษัตริย์เมืองนั้นกำลังทำศึกสงคราม ชายหนุ่มนั้นได้ไปสมัครเป็นทหาร ขณะนั้นการสู้รบเป็นไปอย่างหนักหน่วง กระสุนปืนราวกับห่าฝน ทหารตายไม่ผิดกับใบไม้ร่วง แม้แต่แม่ทัพเองก็ยังโดนกระสุนปืนตาย ทหารทั้งหลายต่างคิดจะหนี ชายหนุ่มผู้นี้ได้ก้าวออกมาให้กำลังใจแก่ทหารทั้งหลายว่า เราต้องไม่ปล่อยให้บ้านเกิดเมืองนอนของเราต้องพังพินาศ แล้วเขาก็นำคนอื่นๆไปสู้รบกับข้าศึก จนกระทั่งเอาชนะข้าศึกได้ พระราชาทราบว่าชายหนุ่มคนนี้คนเดียวเท่านั้น ที่ช่วยบ้านเมืองไว้ จึงได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงกว่า ทั้งประทานทรัพย์สมบัติให้เป็นอันมาก และทรงยกย่องให้เป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของบ้านเมือง พระราชาทรงมีธิดาหนึ่งองค์ ซึ่งทรงมีสิริโฉมงดงาม แต่ก็ทรงมีความคิดประหลาด คือได้ทรงปฏิญาณว่า จะทรงสมรสกับคนที่สัญญาจะยอมถูกฝังทั้งเป็นพร้อมกับพระองค์ หากพระองค์สิ้นพระชนม์ก่อน เจ้าหญิงตรัสว่า ถ้าเขารักข้าจริง แล้วชีวิตของเขาจะมีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อไปเพียงลำพัง และถ้าเขาตายก่อน ข้าก็จะทำเช่นนั้นเช่นกัน บรรดาหนุ่มๆที่คิดจะมาสู่ขอ รู้เรื่องนี้เข้าก็พากันตกใจหนีกันไปหมด มีแต่ชายหนุ่มคนนี้คนเดียวที่ยืนยันจะแต่งงานกับธิดาให้ได้ แม้พระราชาจะทรงเตือนเรื่องสัญญา ชายหนุ่มนั้นกลับตอบว่า ความรักของข้าพระองค์ที่มีต่อเจ้าหญิงนั้น มีมากเสียจนอันตรายใดๆ ก็ไร้ความหมายแก่ข้าพระองค์พะยะค่ะ ดังนั้นพระราชาจึงยอมให้แต่งงานกัน มีพิธีใหญ่โตหรูหรา ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกได้ชั่วระยะหนึ่ง เจ้าหญิงก็เกิดประชวรหนักและสิ้นพระชนม์ลง ไม่มีหมอคนไหนช่วยไว้ได้ ถึงตอนนี้ชายหนุ่มอดรู้สึกหวาดหวั่นไม่ได้ เมื่อนึกถึงจะต้องปฏิบัติตามคำสัญญา แต่จะหนีไปไหนได้ ก็ไปไม่ได้ เพราะพระราชาทรงจัดทหารเฝ้าเวรยามไว้ทุกประตู และเมื่อถึงวันที่จะต้องถูกฝังทั้งเป็น ในที่ฝังศพของหลวง เขาก็มาพาตัวชายหนุ่มไปไว้ที่นั่น พร้อมตั้งใส่กุญแจประตูไว้ด้วย ข้างโลงศพจะมีโต๊ะจุดธูปเทียนเอาไว้ ขนมปังอีก4ก้อน เหล้าไวน์อีก4ขวด ซึ่งหมายความว่าถ้าเสบียงหมดเมื่อไหร่ ก็เป็นอันต้องอดตายอยู่ในนั้น นึกแล้วชายหนุ่มก็ได้แต่เศร้าใจ แต่ละวันค่อยๆเล็มกินขนมปัง วันละนิด ดื่มเหล้าวันละอึก แม้กระนั้นก็รู้ดีว่า ความตายกำลังใกล้เข้ามา วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มนั่งเหม่อลอย ตามองไปในความว่างโล่งของที่ฝังศพนั้น ก็ได้เห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากมุมหนึ่งที่ฝังศพ ตรงไปยังโลงศพ ชายหนุ่มคิดว่าจะมาแทะกินศพ จึงชักดาบออกมา พลางพูดว่า ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าไม่มีวันมาแตะต้องร่างของเมียข้า พูดแล้วก็ฟันฉับไปที่ร่างจนขาดไป3ท่อน ครู่หนึ่งต่อมา ปรากฏว่ามีงูอีกตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากมุมหนึ่งที่ฝังศพนั้นอีก ครั้นเห็นพวกของตนตายเช่นนั้น ก็เลื้อยกลับออกไป ไม่ช้าก็กลับเข้ามาใหม่ คราวนี้คาบใบไม้มาด้วย3ใบ มาถึงก็เอาใบไม้มาวางตรงแผลแต่ละแห่ง ทันใดนั้นร่างงูที่ถูกฟันก็กลับติดเข้าไปใหม่ ในจุดที่ถูกฟันนั้นกลับขยับเขยื้อนได้ แล้วก็พากันเลื้อยกลับออกไป ใบไม้ทั้งสามยังคงตกอยู่บนพื้น ชายหนุ่มผู้เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด เกิดความคิดขึ้นมาว่า ใบไม้ทั้งสามใบนี้ น่าจะเป็นใบไม้วิเศษ ที่ทำให้ผู้ที่ถูกฟันจนตายแล้วกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ถ้าเช่นนั้น เอามาใช้แก่คน ก็น่าจะได้เช่นกัน คิดได้ดังนั้นแล้ว เขาก็เอาใบไม้ทั้งสามใบ มาใช้แก่ศพเจ้าหญิง ใบหนึ่งวางที่ปาก อีกสองใบ วางที่ตาแต่ละข้าง ยังไม่ทันจะทำเสร็จ ศพนั้นก็ค่อยๆมีเลือดฝาด แก้มอันซีดเซียวก็กลับมามีสีเลือด เจ้าหญิงถอนหายใจ พลางลืมตาพูดว่า เอ๊ะ ข้าอยู่ที่ไหนกันนี่ อยู่กับสวามีขององค์หญิงไงล่ะ แล้วชายหนุ่มก็เล่าเรื่องราวให้ฟังตลอด แล้วก็ส่งเหล้ากับขนมปังให้เสวย เมื่อมีกำลังดีแล้ว เจ้าหญิงก็ลุกขึ้น คนทั้งสองตรงไปทุบประตู ตะโกนส่งเสียงเรียก ยามได้ยินก็เข้าไปทูลพระราชา พระราชาเสด็จมาเปิดประตูที่ฝังศพด้วยพระองค์เอง พบพระธิดากับสวามีเป็นปกติดีก็ทรงยินดี ทั้งยังยินดีที่ความยากลำบากได้ผ่านพ้นไปแล้ว ชายหนุ่มได้เก็บใบไม้ทั้งสามใบมาด้วย แล้วส่งให้คนใช้เก็บไว้ ชายหนุ่มพูดว่า เอาเก็บไว้ดีๆนะ ไปไหนเอาติดตัวไปด้วย เอาไว้ช่วยข้า ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการข้างหน้า มันอาจจะช่วยเราได้ก็ได้ ฝ่ายเจ้าหญิงนั้นเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็กลับมีนิสัยใจคอเปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าความรักที่มีต่อสวามีจะเหือดหายไปจากพระทัย ต่อมาเจ้าหญิงเกิดความคิดอยากจะเดินทางไปทะเล เพื่อเยี่ยมพระบิดาผู้ชรา ระหว่างอยู่บนเรือ เจ้าหญิงเกิดโปรดปรานกัปตันเรือเข้า ลืมนึกถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสวามีจนหมดสิ้น ดังนั้นวันหนึ่ง ขณะที่สวามีกำลังหลับ เจ้าหญิงก็ทรงเรียกกัปตันให้หมายร่างสวามีตน ทางส่วนหัว องค์เองช่วยทางเท้า โยนลงทะเลแล้วก็ตรัสแก่กัปตันว่า เรากลับบ้านกันเถอะ ไปบอกกับใครๆว่า สวามีของข้าตายระหว่างเดินทาง ข้าจะยกย่องสรรเสริญท่าน ให้พระบิดาฟัง เพื่อพระองค์จะได้อภิเษกสมรสข้ากับท่าน และพระองค์จะได้ทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นรัชทายาท แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ คนใช้ชายหนุ่มแลเห็นมาโดยตลอด เห็นเช่นนั้นจึงแอบเอาเรือกันเชียง ลงติดตามนายของตนไป ปล่อยให้คนทั้งสองแล่นเรือกลับไปยังเมือง คนใช้จัดการเกี่ยวเอาศพของนายตนขึ้นมาได้ และด้วยอำนาจของใบไม้วิเศษสามใบ ที่เอามาปิดเข้าที่ปากและที่ตา ก็กลับทำให้นายของตนฟื้นขึ้นมาได้ ทั้งนายและบ่าว ช่วยกันเชียงเรืออย่างเต็มความสามารถ เรือกันเชียงเล็กๆก็ทำเวลาได้ดีทีเดียวจนกระทั่งถึงเมืองและเข้าเฝ้าพระราชาก่อนคนทั้งสองนั้น พระราชาทรงประหลาดพระทัยที่เห็นชายหนุ่มกลับมาเพียงลำพังพร้อมกับคนใช้โดยไม่มีเจ้าหญิงเสด็จมาด้วย เมื่อถามถึงเรื่องราวทรงทราบว่าการกระทำของเจ้าหญิงนั้น พระราชาก็ตรัสว่า ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าลูกสาวของข้าจะประพฤติเช่นนั้น แต่เอาเถอะ ไม่ช้าความจริงก็จะต้องแดงขึ้นมาเอง แล้วก็โปรดให้คนทั้งสอง เข้าไปซ่อนในห้องลับ มิให้ใครเห็น ไม่ช้าเรือใหญ่ก็ได้แล่นกลับมา เจ้าหญิงทำหน้ายุ่งยากใจ เมื่อเข้าเฝ้าพระบิดา พระราชาตรัสถามว่า ทำไมลูกถึงได้กลับมาคนเดียว สวามีของลูกทำไมไม่กลับมาด้วยล่ะ ลูกมีความทุกข์ใจอย่างใหญ่หลวง สวามีของลูกล้มป่วยกลางทะเล แล้วก็ตายลง ถ้าไม่ได้กัปตันแสนดี ช่วยเหลือแล้ว ลูกคงลำบากมาก เขาอยู่ด้วยเพคะ ตอนสวามีลูกตาย ถามเขาดูก็แล้วกันเพคะ เอาละพ่อจะทำคนตายให้ฟื้นขึ้นมาให้ได้ พระราชาตรัสแล้วก็ให้คนเปิดประตูห้องให้คนทั้งสองออกมา พอเห็นพระสวามียังไม่ตาย เจ้าหญิงถึงกับตกตะลึง คุกเข่าขอโทษ พระราชาตรัสว่า ไม่มีความกรุณาเหลือไว้ให้อีกแล้ว มีอย่างหรือ เขายอมตายด้วยแล้ว ยังอุตส่าห์หาทางทำให้กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ ยังจะฆ่าเขาทั้งหลับ เจ้าควรจะได้รับรางวัลอย่างไรนะ ถึงจะสะสม และรางวัลที่พระราชาทรงจัดหาให้ก็คือ ให้เจ้าหญิงกับกัปตันเรือคนนั้น ลงเรือที่เจาะรูไว้ทั่ว แล้วแล่นออกไปกลางทะเล ซึ่งไม่ช้าก็จะต้องจมลง และทั้งสองก็จะต้องตายไปพร้อมกันในที่สุด